อันนี้ก็จะเป็นพวกงานไผ่รวกแดงนะครับผม ไผ่รวกแดงนี้มันอยู่ที่พื้นที่นะแต่ว่าไผ่ตัวเนี้ยมันสามารถขึ้นได้ทุกสภาวะของประเทศไทยเลยนะครับผม โคนเขาจะตันหนาหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ อ่าไผ่ไผ่ตัวนี้มันเหมาะกับงานที่ว่า ส่วนมากแล้วจะอยู่ในภาคของการเกษตรประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ครับ กับไผ่รวกแดงตัวตัวนี้นะครับ อ่าแล้วนี้ก็เอาไปทำพวกงานโครงสร้างได้นะทางงานโครงสร้าง งานพวกอ่างานที่ว่าเป็นพวกงานที่เราใช้ความคงทนและแข็งแรงอย่างเงี้ยนะทำเล้าเป็ดเล้าไก่บางที่เขาเอาไปทำเล้าไก่ชนอย่างเงี้ยบางที่ก็ไปทำพวกงานโรงเรือนเนาะ งานโรงเรือนงานอะไรพวกนี้ถ้าไม่จะแช่น้ำยาแล้วมันก็อยู่อยู่ได้นานถ้าเรายังไม่ได้ผ่านการแช่น้ำยาเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ช้าอันนี้พี่ๆเขาก็นำกล้าพันธุ์ไปปลูกเนาะ แล้วก็ตัดมาตัดมาแล้วเราเราก็ไปรับมาอย่างเงี้ย ไปรับมาจากชาวสวนของพี่ๆเขาอะครับผมที่ว่าเป็นเครือข่ายอยู่เนาะ บางที่ก็ไปมีทั่วไปถ้าน้อยๆน้อยๆพี่เขาก็เอามาเอามาส่งกันเองเนาะชาวบ้านก็เอามาเอามาส่งให้เราเยอะๆเราก็ไปเอาเองเงี้ยเป็นหกล้อคันหกล้อสิบล้อเป็นเทรลเลอร์อย่างเงี้ย อ่านี่ก็ให้ให้ทีมงานตัดแล้วก็ส่งขายไปแบบชายทะเลบ้างเงี้ยไม้พวกนี้ก็ส่วนมากในพื้นที่ก็ทำพวกค้ำส้มเนาะ ค้ำส้มค้ำกล้วยอย่างเงี้ยครับผมอ่ามันมีหลายหลายราคาครับผมไม้ราคาเล็กราคาไม้เล็กก็อีกอันหนึ่งไม้ใหญ่ก็อีกอันหนึ่งเนี่ยกับพวกไผ่รวกแดงนี่นะ เมื่อวานไปธุระก็เสร็จแล้วก็ลากมาด้วยแวะผ่านมาอย่างเงี้ยครับผมกับงานไผ่รวกแดงเนาะ อ่าราคามันที่อยู่ที่ว่าบางครั้ง อย่างโคนมันอย่างเงี้ยครับผมยาวสามเมตรอย่างเงี้ยนะถ้าลำเล็กๆลำไม่ใหญ่อย่างเงี้ย อ่าก็ขายลำหนึ่งประมาณเจ็ดบาทครับผม ที่ขายอยู่ที่นี่นะ อ่าพี่ๆคนไหนที่ว่าจะเอาไปค้ำกล้วยค้ำอะไรก็เอามาเอาเอาไปได้เจ็ดบาทแปดบาทนี่แหละครับ ก็ทำเป็นมัดไว้นะมัดหนึ่งก็ประมาณสักสิบอัน เนี่ยสิบลำเนี่ยแหละครับเนี่ย ไผ่ตัวเนี้ยนะไม้ประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว เนี่ยครับผมไม้เป็นไม้รวมนะ เป็นไม้รวมที่เราซื้อขายกันอย่างเงี้ยถ้าตัดยาวห้าเมตรหกเมตรไม้ตัวนี้สามารถตัดยาวถึงสิบสองเมตรเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกไผ่ยักษ์น้ำที่เขาปลูกเนาะปลูกแล้วก็ตัดมาก็ส่งให้แล้วก็รับซื้อครับผม อ่าสิบต้นยี่สิบต้นอย่างเงี้ยก็แล้วแต่พี่เขาที่เอามาใช้งานเนาะ เป็นพวกงานไผ่เลี้ยงบ้างเงี้ย เนี่ยนี่ก็เป็นไผ่เลี้ยงที่เขาที่ว่า อ่ามาเอาตัดมาส่งทีละยี่สิบลำห้าสิบลำร้อยลำแล้วก็ซื้อซื้อซื้อเก็บเก็บแล้วก็มาทำเอามาแปรรูปเนาะแช่น้ำยาอย่างเงี้ย อ่าแช่น้ำยาขายบ้างส่งไปตามเครือข่ายส่งไปตามร้านค้าบ้างเงี้ยถ้ามันน้อยๆแค่นี้มันไม่ไม่ไม่พอคันรถสิบล้อหรอกครับขนส่งไปภาคกลางก็ขาดทุนเลยแหละครับ อ่าเพราะค่าจัดส่งมันจะแพงเนาะเราต้องรอให้รวบรวมให้ได้ปริมาณเยอะๆก่อนให้ได้คันสิบล้ออันนี้พี่เขาก็จะเอาเอามาขึ้นเอาทีละคันสิบล้อนะ อันนี้ก็ต้องลากประมาณ อันนี้มีประมาณกองนี้มีประมาณแค่แปดร้อยกว่าลำเองครับเนี่ย ที่เห็นนี่นะ เพราะว่าไปกรุงเทพก็ต้องใช้ประมาณพันพันกว่าลำ ที่เขาไปใช้พวกงานทำกระท่อมทำอะไรพวกนี้มันจะถูกหน่อยเนาะ ทำกระท่อมทำขนำอย่างเงี้ย อ่าแล้วแต่อันนี้เป็นส่วนโคนส่วนโคนส่วนปลายอย่างเงี้ย ไผ่เล็กไผ่ใหญ่ไผ่กลางอย่างเงี้ยเนาะ มันอยู่ที่ว่าเราจะไปใช้งานอะไรมากกว่าไผ่ใช้งานได้ทุกอย่างครับทำสุ่มทำอะไรก็ได้หมดงานตอนนี้นะ อ่า <coughs> กับพวกงานพวกไผ่รวกแดงอย่างเงี้ยครับผม